สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดังครับ กรี๊ดได้ยินแล้วเขินมาก ฟังแล้วเขิน เผยคำพูดทิมพิธาที่บอกกับแอฟ ทักษอร ก่อนแยกย้ายกันกลับ ฟังแล้วเขิน เผยคำพูดทิมพิธาลิ้มเจริญรัตน์ที่บอกกับแอฟ ทักษอร พรรคสุขเจริญ ก่อนแยกย้ายกันกลับบ้านกรี๊ดมาก เรียกได้ว่าทำเอาหลายคนกรี๊ดฝันเป็นจริง แอฟ ทักษอร ทิมพิธาเจอกันแล้ว แถมงานนี้ยังได้ถ่ายรูปคู่กัน โดยมีน้องปีใหม่และน้องพี่พิมพ์อยู่ด้วย เรียกได้ว่าทำเอาจิ้นหนักมากเลยทีเดียว และไม่เพียงเท่านั้น เพราะในเวลาต่อมาก็ทำเอาแฟนคลับกรี๊ดสนั่น ทิมพิธาโพสต์รูปแอฟ ทักษอรในไอจีส่วนตัว พร้อมได้ระบุข้อความเอาไว้ว่า Good to see you today หลายๆ คนก็รอคอยว่าทางด้านแอฟ ทักษอรจะเข้ามาคอมเมนต์หรือไม่แต่อย่างใด ในขณะที่ทางด้านสาวแอฟ ทักษอรโพสต์รูปคู่ทิมพิธากลางดึก พร้อมแคปชั่น ยินดีที่ได้เจอกันเมื่อวานนี้ ขอแสดงความยินดีอีกครั้งกับชัยชนะครั้งประวัติศาสตร์ของคุณ ล่าสุดต้องบอกเลยว่า ชาวเน็ตแห่แชร์คลิปแอฟ ทักษอร ทิมพิธาที่เจอกัน โดยงานนี้ในคลิปยังให้ได้ยินคำพูดของทิมพิธาที่บอกกับแอฟ ทักษอรทำเอาชาวเน็ตกรี๊ดหนักมากเลยทีเดียว โดยทางด้านทิมพิธาได้บอกกับแอฟว่า ไว้วันหลังไปทานข้าวกันนะ ดูให้สนุกนะครับ ขอบคุณข้อมูลข่าวจากทีนิวออนไลน์ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับฟัง กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจกับช่องกระแสข่าวดังด้วยนะครับ ขอบคุณครับ